สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะคลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาไปรับของฟรีนะคะ บอกเลยของชิ้นนี้รับง่ายมากๆ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านมารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
และของฟรีที่พี่พูดถึงนะนั่นก็คือนี่เลยนะคะ น้องฉลามนั่นเองนะคะ เอาไว้ประดับตรงที่หัวนะคะ ถ้าใครยังจำได้นะคะ ของฟรีชิ้นนี้เคย spoil มานานมากแล้วนะคะ ว่าเขาจะแจกฟรีนะคะจะได้และตอนนี้สามารถรับได้แล้วนะคะ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วหรือเปล่านะคะ ที่พี่ทำคลิปนะเดี๋ยวพี่เอาลิงก์วางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่ามัน search หาไม่ค่อยเจอนะคะ ก็กดรับได้เลยนะคะ ที่ปุ่มสีเขียวนะคะ กดดูในอวตารนะคะ ก็ปลาฉลามตัวนี้นะคะได้เข้ามาที่ตัวของพี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะคะ และนี่นะคะก็คือน้องปลาฉลามนะคะ เป็นของขวัญต้อนรับวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ดูได้จากที่ใส่หมวกซันตาคลอสนะคะ แล้วก็คาบไม้ candy นั่นเองค่ะ รับง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดรับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยคลิปนี้ไปแล้วจ้า